เจ้าแสบกับเจ้าน่ารัก หนาวแล้วจ้านอนกอดกันเนี่ย หนาวดีฝนตก ถาด เอาผ้ามาห่มฉันเลย อ๋อ ก็นอนไปสิ โอ้ไขมันเยอะขนาดนี้ไม่หนาวหรอก นะ โอ้โอ้มาหาแม่เหรอมาหาแม่เหรออืม อืม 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 ขี้ตาเพียบเลยนะเราเนี่ยฮะ หนาวเหรออืมกอดกอดอืม นอนกับพี่ นอนกับพี่น่ารักสิ อืม หนา น่ารักนอนไปกี่ตื่นแล้วเนี่ย อืมว่าไงลูกอืม กัดอีกแล้วนะ นอนนอนอืม อืม โอ้รักเหรอรักกัดอืม หนูรักอืม รู้แล้วโอ้ นอนคุณเหรอ คิดตา รักขอรักอืม นอนได้แล้ว อืมอืม เอากอด เออจะรักอะไรขนาดนี้ลูกอืม จะรักอะไรขนาดนี้เออนอนกับพี่น่ารักเนี่ยไม่ต้องดิ้น นอนเนี่ยแหละอืม หงากัดอีกแล้วลูกจะรักอะไรขนาดนี้อืม อืม อ๋อเลี้ยงให้น้องด้วยฮะ เลี้ยงให้น้องด้วยเหรอ อืม ตื่นยังไงฮะ ทำไมเสียงดีจังฮะ เอามา ตื่นแล้วก็งับมือเลยฮะอ้าวอ้าวผัดกันงับฮะสองตัวนี้อ่า เออมือท่าทางจะอร่อยมากอ่า โอ้โห เอาเอาไอ้นี่ก็งับแขนไอ้นี่ก็งับมือโอ้ย เนาะ ตื่นแล้วก็งับเลยนะเจ้าน่ารัก เออนอนนี่แหละ จะไปไหนอีกล่ะฮะมานั่ง อืม อื เจ้าแสบอืม อืม จะไปไหนลูก มานี่ อืมเอางับมือ อะไรลูกร้องอยู่นั่นแหละนอนได้แล้วอืม เออ นี่ก็งับอยู่นั่นแหละอืม จับหัวไม่ได้เลยนะคืองับเลยนะ จะลูบหัวคืองับเลยจะลูบหัวก็ไม่ได้ นะ งับอย่างเดียวเลยเจ็บ เจ็บลูกเจ็บ อืมอ้าวไอ้นี่ก็งับอีกตัวหนึ่งไอ้นี่งับแขนไอ้นี่งับมือ เออ สงสัยรักมากรักปานจะกลืนกินเลยเนี่ยฮะอ้าวอ้าว อ้าว เห็นมือเราเป็นอะไรเนี่ยกระดูกหรือไงเนี่ยฮะ เห็นมือเราเป็นกระดูกเหรอฮะ แหม เล็บก็ใช่ว่าจะสั้นนะจ๊ะ อืม ดูมือต้องไว้อย่างนี้นะคะ นี่แน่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  <chuckles> นี่แน่นี่แน่โอ้โหโอ้โหเป็นยังไง อืม อย่างงับตีนอีกเชื่อไหม อ่ะถือกล้องไม่ได้เลยฮะ นอนได้แล้วฮะ อะไรกอดน้องเหรอหืมเปล่าหรอกจริงๆจะงับมือ <laughs> โอ้โหเต็มเต็ม ตะครุบมาได้ฮะ เกือบเข้าโอ้โห แหม สุดใจจัดการน่ารักจริงโอ้โห มาตะครุบกล้องอีกฮะ สุดใจบอกไม่สนใจจะเลียเท้าแล้วฮะ เจ้าแสบก็หนาวหนาวอ่ะคอ ขดเลย เอาพี่น่ารักกอดหน่อยเร็ว กอดน้องหน่อยไม่ใช่งับอยู่นั่นแหละอืม อืมเห็นไหมสุดสวยยัง ดูดูมันดูมันยังมากัดมือถือกล้องอีก โอ้โห นี่ มือฉันไม่ใช่กระดูกนะ เดี๋ยวเถอะงับอยู่นั่นแหละดู สุดสวยเขาจะมาหาเนี่ยเขาจะมานอนเนี่ย เจ้าแสบก็เหมือนกันไอ้นี่ก็งับอยู่นั่นแหละ อืมเห็นไหมสุดสวยมาเงียบๆนิ่งๆอ่ะนอนแล้วเนี่ย อืม เห็นมือขยับไม่ได้เลยนะคะ ดูสายตา อ่า อ่า สวยๆก็จะเอาอีกตัวหนึ่งนะคะ อ๋อ เอามารุมมือฉัน นี่มันเป็นตัวอะไรเนี่ย มารุมมือฉันทำไม อืม อืม ดูเจ้าน่ารัก พอแล้ว อร่อยไหม อืม กินแต่มือวันๆน่ะ อืม อ้วนหมดแล้ว นี่มาดูมุมน่ารักของเจ้าสวยกับเจ้าแสบนะคะ คู่สีนะคะ คู่สี อืม ไอ้นี่ก็จ้องแต่มือนั่นแหละ ตัวอื่นเขานอนแล้วเห็นไหม น่ะ ตะครุบกล้องอีก โอ้โห ดู ตะครุบมือถือกล้อง อ่า กินแต่มือวันๆน่ะ ฮะ กินแต่มือ โอ้โห นี่ไง โอ้โห จับไม่ได้เลยนะ จับไม่ได้เลย ตัวอื่นเขานอนแล้วเห็นไหม อืม นี่ก็มองแต่มือ อ่ะ อยู่นิ่งๆนะนะ ตัวอื่นเขานอนแล้วเห็นไหม เหลือแต่เจ้าเนี่ยตาสว่างอยู่ตัวเดียว อ่ะ ยัง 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 โอ้ยเข้าแล้วเนี่ย เข้าแล้ว อืม แสบสุดเลยเนี่ย อืม แม่จะไปอาบน้ำแล้วเนี่ย แม่เปียกฝนเนี่ย ไปไม่ได้เลย อืม ต้องมานั่งกกลูกอยู่ โอ้ ไปแล้วค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวต้องค่อยๆออกนะคะ ค่อยๆขยิบออกนะคะโอ้โหโอ้โห โอ้โห อ่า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  อ่า อ่าอ่าอ่า ต้องค่อยๆออกซบกันเองนะจ๊ะแม่จะไปแล้ว เหลืออีกข้างหนึ่งอะ ออกมาได้แล้วข้างหนึ่ง เจ้าน่ารัก อย่างงับตีนนะ กระดึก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 โอ้ย อ๋อ อยู่ตรงนี้แหละลูก นอนนี่แหละนะ แม่ไปอาบน้ำแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย นอนนะ บ๊ายบาย นั่นตามมาอีก